ส่วนทางด้านคดีของคุณสนธินะครับศาลอุทธรณ์ก็พิพากษากลับครับให้จำคุกนายสนธิลิ้มทองกุล6 เดือนในคดีหมิ่นนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับเนื่องจากเห็นว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่ให้จำคุก2 ปีนั้นรุนแรงเกินไปครับ นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตรเข้ารับฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์คดีที่นายภูมิธรรมเวชยชัยอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังและอดีตรองเลขาธิการพรรคไทยรักไทย ยื่นฟ้องฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากการกล่าวในรายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรที่วัดบ้านป่าจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2548 ว่าโจทก์เป็นอดีตสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ไม่เคารพสถาบันเบื้องสูงและการปกครองระบอบประชาธิปไตยรวมทั้งยังเกี่ยวข้องกับการจัดทำเว็บไซต์จาบจ้วงสถาบัน ขณะคดีนี้นะครับศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายสนธิเป็นเวลา 2 ปีโดยไม่รอลงอาญาส่วนบริษัทไทยเดย์ .com จำกัดที่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดให้ปรับ 200,000 บาทและให้ทำลายแผ่น VCD DVD รายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรครั้งที่ 10 และหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันฉบับวันที่ 26-28 พฤศจิกายน 2548 รวมทั้งให้โฆษณาคำพิพากษาลงในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันเป็นเวลา 3 วัน วันนี้ครับศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้จำคุกนายสนธิเป็นเวลา 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญาเนื่องจากบทลงโทษของศาลชั้นต้นรุนแรงเกินไปส่วนการที่นายสนธิอุทธรณ์ให้มีการรอลงอาญาศาลเห็นว่านายสนธิเป็นผู้จัดการสื่อมาเป็นเวลานานย่อมทราบดีว่าคำพูดของตนมีน้ำหนักให้ประชาชนเชื่อถือเป็นอย่างมากคำอุทธรณ์ของจำเลยจึงตกไปครับพร้อมกับสั่งปรับบริษัทไทยเดย์ .com จำกัดซึ่งมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเป็นเงิน 200,000 บาท